เรามีสติมีปัญญานะ ใช้ความสังเกตดู ในชีวิตเราเนี่ยเราผ่านสิ่งที่เรียกว่าความสุขมาเท่าไหร่แล้ว เห็นไหมความสุขทั้งหลายที่ว่าดีที่ว่าวิเศษ สุดท้ายมันก็ผ่านไป ดูความทุกข์เนี่ย เต็มไปหมดเลย ยังดูของตัวเองไม่ออกนะดูของคนรอบๆตัวเรา คนนั้นแก่คนนี้เจ็บคนนี้ตาย คนนี้พลัดพรากจากสิ่งที่รัก คนนี้ประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ถ้าเราสังเกตลงไปนะในโลก ผู้คนทั้งหลายน่าสงสาร จมอยู่ในกองทุกข์ โดยไม่มีทางออกนะ ก็ทำอะไรก็ตามๆกันไป ที่จะแหวกวงล้อม ของวัฏฏะออกมาได้เนี่ยยาก ยากมากๆเลย ตราบใดที่เราไม่ขวนขวายนะไม่ตั้งใจจริง เราประมาทเพลิดเพลินอยู่กับโลก โลกมันก็หยอดความสุขเล็กๆน้อยๆให้เรา แต่ซ่อนความทุกข์อันใหญ่ไว้ให้เรา คนไม่มีปัญญาก็มองไม่ออก อย่างเรามีความสุขนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เบื้องหลังนั้น ร่างกายเราเนี่ย ถูกความแก่ถูกความเจ็บถูกความตายนะตามบทขยี้อยู่ตลอดเวลา มีความสุขมาหลอกๆเราให้เรา ละเลยที่จะรู้ความทุกข์ ที่มันซ่อนอยู่